Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้ววันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Reflection นะครับหรือสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะก็เช่นเคยนะครับ ผมจะเริ่มจากการอัปเดต โอ เค อาร์ ส่วนบุคคลที่เป็นระบบการตั้งเป้าหมายนะครับ ซึ่งมีเจตนาว่าอยากให้ทุกคนลองลองทำดูบ้างนะถ้าเรามีเป้าหมายอะไรแล้วเราตั้งไว้แล้วแล้วเราอัปเดตบ่อยๆเนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จก็จะสูงนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ถึงเป้าก็ตาม เพราะว่าหลักการของการตั้งเป้า โอ เค อาร์ เนี่ยเราก็ตั้งเป้าให้มันท้าทายอยู่แล้วนะ เริ่มต้นกันเลยนะครับ Objective ที่ หนึ่ง เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง อ่านหนังสือสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ สอง ให้ได้ หกสิบ เล่ม week นี้เป็น week ที่ ห้า ของไตรมาสที่ สอง เองนะครับ แต่ว่าทะลุไปแล้วที่ หกสิบสาม เล่ม สัปดาห์ที่ผ่านมาอ่านจบไปอีก เก้า เล่ม ยอมรับสารภาพ <laughs> ว่าอ่านเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็อ่านหนังสือหลายเล่มที่มันค้างอยู่ก็จบพร้อมๆกันนะครับก็ทะลุไปแล้วเรียบร้อยนะบอกอาจารย์จะขยับขึ้นไหมอะไรเงี้ยก็ยังไม่ไม่ขยับเป้าขึ้นหรอกเหตุผลง่ายๆ เพราะว่าผม อ่านอาจจะ shift mode ไปอ่านภาษาอังกฤษให้เยอะขึ้นเพราะภาษาอังกฤษเนี่ยผมอ่านช้ากว่าภาษาไทยเยอะนะฮะก็เดี๋ยวลองดูนะครับถ้าได้อ่านภาษาอังกฤษเยอะขึ้นก็จำนวนมันก็จะมันจะกลับมาพอดีพอดีนะ Key Result หนึ่งจุดสอง อ่านภาษาอังกฤษ หนังสือภาษาอังกฤษสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่สองเนี่ยยี่สิบหก เล่ม ตอนนี้อยู่ที่ สิบแปด เล่ม อันนี้ on track นะครับก็เป็นไปด้วยดีนะก็ยังอ่านอยู่ สองสาม เล่ม ณเวลานี้นะครับ Key Result หนึ่งจุดสาม ส่งบทความไปวารสารหนึ่งบทความเช่นเคยนะครับ อย่างที่ผมเคยเรียนไว้ว่าจะเขียนแหละ แต่ขอให้ปิดเทอมแล้วก็ตรวจข้อสอบให้เสร็จก่อนเนี่ยเหมือนผัดวันประกันพรุ่งระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็คิดว่าตาม timing น่าจะเป็นแบบนั้น ก็ก็ยังไม่ได้ทำนะครับทำไปได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค้างอยู่ Objective ที่ สอง แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result สองจุดหนึ่ง ออกหนังสือ สอง เล่มก็ยังไม่ได้ออก เอ่อตามคาดนะครับ สำนักพิมพ์หนึ่งที่ติดต่อมาแล้วบอกจะออกไป เอ่อเดือน เมษาก็สรุปว่ายังไม่ได้ออก แต่ผมก็ไม่ได้ตามนะ เพราะว่ามันก็เพิ่งออกไปก็ก็เป็นว่าไม่เป็นไร สะดวกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ แต่ก็ก็คิดว่าไตรมาสนี้น่าจะออกได้สักเล่มหนึ่งหรือ สอง เล่มนี่แหละนะ Key Result สองจุดสอง มีคนฟังพอดแคสต์ สองหมื่น ดาวน์โหลดต่อวัน ตอนนี้ขยับค่อยๆขยับขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเนาะได้ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสอง ดาวน์โหลดต่อวัน ก็ถือว่าสำหรับผมเยอะแล้วนะครับ เพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่ผ่านมา หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ก็นิดหน่อยนะครับ อยู่ในระดับที่พอดีพอดีนะครับ คำว่าพอดีหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่ก็ไม่ได้ลดลง ต้องบอกแค่นี้ก็ดีมากแล้วนะ ชื่อเหมือนหนังสือที่เขียนล่าสุดนะ ก็ อ่ะมา Update ต่อนะครับ Key Result สองจุดสาม มีองค์กรเข้าร่วมโครงการ Consulting Project หก องค์กร ที่ confirm แล้วยังยังเป็น หนึ่ง นะครับ แต่ว่าตอนนี้ระยะนี้ก็ มีหลายหลายองค์กรติดต่อมานะครับ เดี๋ยวคงคงมา Update ได้เรื่อยๆนะครับ Objective ที่ สาม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี Key Result สามจุดหนึ่ง วิ่งสะสมตั้งแต่ต้นไตรมาส ที่ หนึ่ง ก็คือต้นปี จนถึงปลายไตรมาสที่ สอง ให้ได้ หกร้อย กิโลเมตร เพิ่งเพิ่งตระหนักรู้นะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้วิ่งเลยนะ ซึ่งจริงๆไม่ไม่ควรนะครับ ยังอยู่ที่ สองร้อยแปดจุดหนึ่ง สองร้อยแปดจุดหนึ่ง เซอร์ไพรส์เหมือนกัน ว่าเราเอ๊ะเราว่าเราวิ่งหรือว่าผมไม่ได้กดนาฬิกาก็ไม่รู้ จำได้ว่าวิ่งเนี่ยถามภรรยาเลยนะ ตอนอัปเดตว่าเฮ้ยวิ่งนี้ผมไม่ได้วิ่งเลยเหรอเขาบอกเห็นวิ่งอยู่นะ หรือว่านาฬิกามันไม่ได้กดก็ไม่รู้อะ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ก็เอาตามเอาตามที่ record แหละนะ ถึงแม้ว่าวิ่งแล้วไม่ได้กด ก็ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายนะครับนั้นเดี๋ยววันนี้ไปวิ่งเลย เดี๋ยวไปวิ่งนะครับ Key Result สามจุดสอง มีน้ำหนักตัว เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม ยังอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดสี่ ลดลงจากสัปดาห์ที่แล้ว แปดสิบเอ็ดจุดห้า นิดเดียว นิดเดียว แค่ตอนนี้ไม่ขึ้นเนี่ยก็ต้องเรียกว่าถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว เพราะว่า ช่วงนี้มาแล้วนะครับ ทุเรียนครับ โอ้โห ของโปรดผมเลย แล้วตอนนี้เนี่ยแบบว่ามีต้องขอขอบคุณหลาย ๆ ที่นะ ได้ได้ซื้อมาฝากอะไรเงี้ย แล้วตัวเองก็ไปซื้อมาด้วย ก็เต็มเต็มเลย <laughs> เต็มเต็มก็ยอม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 น้ำหนักขึ้นตรงๆ แต่ก็อาศัยเดี๋ยวอาศัยวิ่งแล้วก็ลดอาหารอย่างอื่นลงก็แล้วกันนะ Key Result สามจุดสาม อยู่กับครอบครัวสะสม ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ สอง ห้าสิบ วัน ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด วัน อันนี้ on track on track ก็ ก็มี challenge เหมือนกันนะฮะ ก็มีมีหลายอย่างต้องทำก็คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกทีครับว่ามันจะได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็ถ้าไม่ตั้งเป้าไว้เนี่ยก็จะจะ เรียกว่าอาจจะหลุดไปมากกว่านี้นะ เดี๋ยวนี้วันเสาร์อาทิตย์ก็เริ่มมีมีงานแทรกเข้ามาเยอะนะครับ โอเค จบ Personal โอ เค อาร์ ไปแล้ว คราวนี้มาถึงเรื่อง Sunday Reflection ก็คือเรื่องที่เราอยากจะเอาข้อคิดประจำสัปดาห์ เออผมผมเล่าให้ฟังนิดนึงนะ ตั้งแต่จัดรายการนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งนะ คือบางทีมันเกิดเหตุการณ์อะไรในระหว่างสัปดาห์เนี่ยเราเราจดไว้เลย เราจำไว้เลยว่า เอ้ย มันได้ข้อคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ จริงๆในแต่ก่อนเนี่ย เวลาไม่ได้จัดรายการนี้คือมันก็ เออ เอ้ย ดีตรงนั้นดีนะ แล้วมันก็แบบ ปล่อยผ่านอะ่ะ คือ คือก็ไม่ได้แบบสนใจอะไรเนี่ย แต่ว่าพอมาจัดรายการนี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยไปคุยเรื่องนี้ดีกว่า วันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราอยากชวนคุยคือความประทับใจในการให้บริการนะ ผม ในสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะบางอันก็เกิดขึ้นสัปดาห์ที่แล้ว บางอันก็เกิดขึ้นสัก สองสาม สัปดาห์แล้ว แต่ว่านึกขึ้นมาได้ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย คือผมมีร้าน ร้านอาหารหรือว่า จะเรียกว่าอะไรดีล่ะ มีหลายคนแล้วกันนะที่ผมรู้สึกดีมากนะ ในการรับบริการ ผมเริ่มเริ่มต้นเล่าให้ฟังเลย ผมมีร้านหนังสือร้านหนึ่งครับ ที่ผมต้องบอกว่าผมชื่นชมจริงๆ คือผมเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว แล้วก็โดยธรรมชาตินะ ถึงแม้ว่าระยะหลังซื้อออนไลน์บ่อย แต่ก็ยังยังยังติดใจการไปเดินดูหนังสือในร้านหนังสืออยู่ เพราะว่าบรรยากาศการไปเดินดูหนังสือในร้านหนังสือเนี่ยมันมีข้อดีคือมันได้เห็นหนังสือที่หลากหลาย คือถ้าถ้าซื้อออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเราเราสนใจเล่มนี้อ่ะเราก็ไป search เล่มนี้แล้วก็ไปเจอหนังสือเล่มนี้ถึงแม้ว่ามันจะ browsing ได้เหมือนกันแต่มันไม่เหมือนร้านน่ะ browsing แปลว่าเราอาจจะสมมุติว่าเราซื้อเล่มนี้เขาอาจจะมี หนังสือที่มันมีความใกล้เคียงว่าคนซื้อเล่มนี้จะซื้อเล่มนี้ด้วยเนี่ยมันก็อาจจะมีลักษณะแบบให้เราได้เห็นปกอื่นๆอยู่บ้าง แต่มันน้อยกว่าร้าน ร้านเนี่ยบางทีนะกะจะไปซื้อหนังสือเล่มนึงอ่ะ จะก็ได้เล่มนั้นนะแต่ไปได้อีกเล่มนึงที่มันไม่เกี่ยวกับเล่มนั้นเลยอ่ะเพราะว่ามันวางไว้อยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยหรือว่าบางที เกินเลยไปว่าจะไปซื้อหนังสือที่มันเป็นหนังสือ how to หนังสือพัฒนาตัวเองเนี่ยกลับได้นิยายกลับบ้านอะไรเงี้ยมีนะมีแต่ว่าถ้าถ้าเรา search อินเทอร์เน็ตเนี่ยยาก ถ้าเราไปเจอ part how to ก็จะเจอแต่เพราะเพราะเฉพาะ how to ซึ่งไอ้อัลกอริทึมในอินเทอร์เน็ตมันก็ make sense แหละ เพราะว่าคนชอบ how to ก็จะชอบ how to ใช่ไหม แต่ว่าเราจะโอกาสจะไปเจอหนังสือที่มันแบบ คนละเรื่องคนละราวแบบนิยายเงี้ยไม่ค่อยเจอ ร้านหนังสือเนี่ยจะเจอหรือหรือไม่บางทีเนี่ยเราไม่ได้มี specific อะ ที่เราไม่ได้ไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงว่าจะจะเล่มไหนเล่มหนึ่งเนี่ยไปดูร้านหนังสือมันแบบเปิดเปิดดูได้เรื่อยๆไงข้อสองคือคือการเข้าไปดูเนื้อใน คือถ้าถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตเนี่ยดูได้ระดับหนึ่ง ถ้าเป็น Amazon เนี่ยนะก็จะดูแบบ เอ่อสองสามหน้าหน้าปกคำนำหรือว่าที่ชอบดูบ่อยสุดคือสารบัญฮะดูได้บ้างดูได้บ้าง แต่ถ้าเป็นหนังสือไทยเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็น ที่เขาจะให้ดูข้างในนะ ก็ บางทีซื้อเพราะว่ามีคนป้ายยาไว้ในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยก็ก็กดซื้อดู แต่ถ้าเป็นร้านหนังสือเนี่ยพลิกดู ยกเว้นหนังสือบางประเภทที่ ที่มัน seal ที่มันปิด ปิดพลาสติกแต่แต่จากประสบการณ์ผมนะ ถ้าผมอยากดูจริงผมเดินไปที่ คนขาย แล้วก็ให้เขากดเปิดพลาสติกคนขายเขาเปิดให้นะครับ แล้วเขาเราก็พลิกดูได้นะ อ่ะคราวนี้ความประทับใจผมผมขอเบยเอ่ยนามของชื่อร้านเพราะมันเป็น chain มันเป็นร้านนายอินนะครับ แถว ไม่ไกลจากบ้านผมมากนักเนี่ย ผมเรียกสาขาไม่ถูกอ่ะมันไม่ได้อยู่ในห้างอ่ะนะครับ เออ ผมว่าบริการเขาดีมาก ข้อข้อแรกนะคือที่ผมประทับใจคือความรอบรู้ของเขา ความรอบรู้ของเขาเนี่ยคือต้องเรียกว่าเป็นเป็นอะไรที่แบบ น่าทึ่งอ่ะคือ คือจริงๆอ่ะมันมีคนขายร้านหนังสือหลายคนเลยนะที่เวลาแม้กระทั่งเราถามหนังสือเขาก็ไม่ค่อยรู้จักซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะเพราะผมก็เห็นใจแหละว่าหนังสือเนี่ยแต่ละวันมันมีปกใหม่ๆเข้ามาเต็มไม่หมดใครจะไปรู้หมดแต่คนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยพลาดครับ คือเดินถามชื่อปุ๊บรู้เลยหยิบเดินไปหยิบให้ได้เลย ซึ่งซึ่งผมประทับใจนี่เป็นประทับใจพื้นฐานตั้งแต่ตอนแรกนะ แต่ที่ผมประทับใจมากกว่านั้นคือคือจะเรียกว่าความกระตือรือร้นในการหาหนังสือ ที่ที่จะเล่าให้ฟังเป็นแบบนี้ครับ มีอยู่ช่วงนึงเนี่ยตอนผมออกหนังสือไอ้ ใช้ โอ เค อาร์ อย่างไรให้สำเร็จเนี่ย ตอนออกมาเนี่ยก็ประกาศไว้ในเพจว่า จะเอ่อ มีลายเซ็นนะครับสั่งสั่งผ่านเพจมีลายเซ็นอะไรเงี้ยซึ่งผมมีหนังสือติดตัวผมอยู่ อยู่ล็อตหนึ่ง ปรากฏว่าคนสั่งมาเยอะมากจนกระทั่งหนังสือที่ผมติดตัวอยู่มันหมด คราวนี้มันคนมันสั่งมาแล้วแล้วก็จ่ายเงินโอนเงินมาแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าไม่มีก็จะวุ่นวายไปหมด ผมก็พยายามจะติดต่อ เอ่อ ให้ทางจะเรียกว่าอะไรผู้จัดจำหน่ายเนี่ยเขาช่วย หาหนังสือซึ่งมันคงไม่ยากนักสำหรับผมนะความเห็นผมเนี่ยนะมันคงไม่ยากนักในการเอาหนังสือจากโกดังเนี่ย เอ่อ ส่งให้ผม คือซึ่งเขาก็จะมีระบบนะครับว่าเขาเขาจะขาย ให้กับ ผู้เขียนเนี่ยในราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยพอส่งมาให้เนี่ยผมก็จะต้องทำแพ็กเกจแล้วก็ส่งส่งให้ผู้ช่วยเนี่ยส่งไป อย่างคนที่ซื้อมานะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าคงทำแบบนั้นน่ะ ปรากฏว่า เอ่อผมได้รับคำตอบว่ามันไม่มีแล้วในโกดังซึ่งก็แปลกใจเพราะว่ามันเพิ่งออก เขาบอกว่ามันกระจายไปแล้วที่หน้าร้าน แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะ เก็บ คืนมาเพื่อจะมาส่งผมอะ ได้สักเท่าไหร่ ที่สำคัญมากกว่านั้นคือเขาบอกว่า โอ้ใช้เวลานาน ซึ่งผมก็รู้สึกเริ่มเริ่มตื่นตระหนกเล็กน้อยเพราะว่าผมรู้สึกว่าโห เขาสั่งมาแล้วเขาคงอยากอ่านเลยอะแล้วเราต้องรอเงี้ยก็กำลังคิดอยู่จะทำยังไงดี ผมก็ใจ วิ่งไปที่ solution ที่สองอันนั้นก็ยังสั่งไปอยู่นะให้เขาให้เขาช่วยมาส่งนะ แต่เขาก็บอกว่าต้องไปเก็บคืนต้องต้องใช้เวลานานอะไรเงี้ย solution ที่สองคือผมต้องไปกว้านซื้อหนังสือตามที่ร้านหนังสือเอามาเพื่อจะมาส่งให้อ่ะ คราวนี้ผมก็ไปร้านเนี่ย ซึ่งผมผมบอกตรงๆว่าผมไม่ expect หรอกว่าจะมีสักกี่เล่ม คือปกติร้านหนังสือเนี่ยมันจะมีหนังสือปกเราเนี่ยนะของผมเองนะห้าเล่มสิบเล่มแล้วแต่ที่นะครับ ผมว่าอ่ะยังดีนะอย่างน้อยๆได้มาห้าเล่มสิบเล่มก็ยังดี ก็กะว่าจะไปหลายๆหลายๆสาขาเพื่อที่จะมาสะสมแล้วก็รีบส่งไปให้เขาก่อนบางบางบางส่วนบางคนที่เขารออยู่เนี่ย ปรากฏไปร้านนี้ครับผมก็บอกเขาบอกว่ามีหนังสือกี่เล่มเขาก็บอกว่าสิบเล่มมั้งหรือสิบห้าเล่มเนี่ยแหละ ผมก็บอกเอาหมดเลยเอาหมดเลย แล้วแล้วผมก็ถามบอกว่า แล้วแล้วมันจะมาอีกเมื่อไหร่จะสั่งมาอีกไหมซึ่งผมก็ไม่ expect ว่าเขาจะสั่ง เอ่อคำตอบที่ผมประทับใจคือบอกพี่อยากได้กี่เล่มอ่ะ ผมก็บอกว่าเนี่ยอยากได้ตอนนั้นรู้สึกจะแบบ ร้อยเล่มหรือ สองร้อย เล่มอะซึ่งผมไม่คิดว่าร้านหนังสือร้านนึงจะหาให้ผมได้อะเพราะขนาดสั่งไปที่ จะเรียกว่าโทรไปที่สำนักงานใหญ่อะที่ตรงกลางอะเขา เขาบอกว่ามีกระบวนการวุ่นวายพอสมควรอะที่กว่าจะได้รับมาใช้เวลาหลายสัปดาห์เป็นเดือนอะไรประมาณเนี้ย และนี่ร้านหนังสือร้านนึงอะ เขาบอกเดี๋ยวผมหาให้ พี่เอาร้อยเล่มใช่ไหมหรือพี่เราสองร้อยเล่มใช่ไหมเดี๋ยวผมหาให้ ซึ่งเขาหาได้จริงๆนะครับแล้วได้ภายในวันพรุ่งนี้ด้วย เขาเสิร์ชดูเลยว่ามามีร้านไหนมันมีกี่เล่มกี่เล่มแล้วเขาสั่ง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 มาแล้วเขามารวมให้ผมเลยแล้วเขาคือคือผมเซอร์ไพรส์มากที่เขาแบบโทรมาปุ๊บเขาบอกว่าพี่ได้แล้วโห เฮ้ยทำไมสำนักงานใหญ่ เขายังไม่ได้ซึ่ง ผมผมบอกนิดนึงสำนักงานใหญ่ไม่ใช่ของนายอินนะครับเดี๋ยวจะงงว่าเฮ้ยมาสำนักงานใหญ่นายอินไม่ใช่นะครับแต่แต่อันนี้ไว้ไม่บอกชื่อละกัน เออเออแต่แต่ร้านนี้ร้านเดียวอ่ะสามารถรวบรวมให้ผมได้เร็วกว่าอีกอ่ะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่า ว้าวอ่ะเออผมผมผมไม่ได้โทษสำนักงานใหญ่ที่ช้าหรืออะไรเงี้ยผมคิดว่าควรเป็นกระบวนการปกติแต่ว่าร้านนี้ผมว่าพิเศษผมว่าพิเศษ เขาทำจนกระทั่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าผมไปซื้อหนังสือผมซื้อร้านนี้แล้วปัจจุบันก็เป็นแบบนั้นอันนี้อันนี้เป็นความประทับใจที่หนึ่ง ความประทับใจอันที่สองนะ ก็เป็นร้านเหมือนกันอันนี้ร้าน Starbucks แห่งหนึ่ง นะครับก็แถวแถวบ้านเหมือนกัน ก็ไปกินบ่อยนะไปไปชอบกิน Starbucks แต่ว่าปกติผมจะไปร้านร้านหนึ่งบ่อยกว่าคือคือคือทั่วๆไปจะไปร้านร้านนี้แต่ว่าร้านนี้ผมจะไปทุกวันอังคาร สัปดาห์ละครั้งเองนะครับสัปดาห์ละครั้งเท่านั้นนะ ถามว่าทำไมเพราะว่าวันอังคารเนี่ยผมต้องขับรถผ่านเส้นนั้นพอดีแล้วผมไม่ขับผ่านเฉพาะวันอังคารเพราะว่าต้องไปสอนที่ท่าพระจันทร์อะไรเงี้ย ก็จะขับผ่านเส้นนั้นก็จะ stop by ซึ่งเวลาคุณไปสัปดาห์ละครั้งเนี่ยคุณไม่ expect หรอกว่าเขาจะจำชื่อจำกาแฟคุณได้ ถ้าไปทุกวันเนี่ย เขามีสิทธิ์จะจำได้ แต่กลับกันครับ Starbucks เหมือนกันนะ ไอ้ร้านที่ผมไปทุกวันเนี่ยจำไม่ได้ครับว่าผมสั่งอะไร ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็ไม่ได้ expect ว่าเขาจะจำได้ถึงแม้ผมรู้ว่า Starbucks บางบางสาขาเนี่ยเขาจะมีจำจำชื่อจำ จำรสชาติกาแฟเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้กาแฟที่เราสั่งประจำได้ แต่ไอ้ร้านที่ไปสัปดาห์ละครั้งอังคารเนี่ยเขาจำชื่อและจำกาแฟผมได้แม่นมากครับ ผมเป็นคนไม่สั่งกาแฟไม่ค่อยเปลี่ยนนะแต่ว่า เอ้ยแต่ผมไม่ expect ว่าเขาจะจำได้อะ ตอนแรกผมงงว่าเอ๊ะเขาจำผมได้เพราะว่า เพราะว่ามันอยู่ในระบบหรือเปล่าความหมายคือ ผมไปถึงปุ๊บแล้วผมมีการสแกนไอ้ตัว ผมมีแอปแอปไอ้ Starbucks อะใช้จ่ายเงินอะแล้วชื่อมันขึ้นมาหรือเปล่าแล้วมันอาจจะมี history ไงว่าผมเคยสั่งอะไรบ้างหรือเปล่า แต่พอตอนหลังพิสูจน์แล้วไม่ใช่คือผมเดินเข้ามาในร้านเขาก็บอกเลยครับคือคือตอนนั้นยังไม่ได้สแกนอะไรทั้งสิ้นเลยอ่ะเขาก็บอกเลยพี่เอาแบบนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยพี่บอกชื่อด้วย แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบ คือคนขายจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะ อัธยาศัยดีมากอะในในแง่ที่ว่า พี่ถ้า คือเขาเขาเขาจะบอกเพื่อ เพื่ออะไรเดียเพื่อ เอื้อประโยชน์ให้ลูกค้า พี่อันนี้เดี๋ยวซื้ออันนี้อันนี้จะแบบนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้คือเหมือนกับเขาเขาเขาทำอะไรให้สักอย่างกับเกี่ยวกับแอปเนี่ยถ้าพี่ใช้อันนี้มาก่อน แล้วพี่จะอะไรอย่างเงี้ยผมก็จำรายละเอียดไม่ได้ชัดๆแต่ผมรู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำถ้าเขาไม่บอกเราก็ไม่รู้อะ แต่พอเขาบอกเนี่ยทำให้เราเราเราได้ benefit อะ ก็ ว้าวมาบอกภรรยาว่าเออแปลกนะไอ้ร้านที่เรากินประจำเนี่ยจำไม่ได้แต่แต่ผมไม่ได้โกรธร้านที่กินประจำนะผมไม่ expect ว่าใครจะจำได้อยู่แล้ว แต่ว่า ร้านที่ไปสัปดาห์ละครั้งแล้วเชื่อไหม บางสัปดาห์ไม่ได้ไปข้ามสัปดาห์ไปก็ยังจำได้คือเขาเหมือนเขาจำผมได้อะ เขาก็เก่งก็เก่ง ก็ประทับใจก็มีส่วนทำให้เราอยากซื้อซื้อซื้อกาแฟร้านเขาบ่อยๆนะ อันสุดท้ายเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่แบบจะเรียกว่า ช่วยเหลือในในคณะนะมีจริงๆมีหลายคนนะครับแต่ว่า เออ เอาเป็นว่าไม่ไม่เฉพาะเจาะจงบางคนก็แล้วกันนะเป็นเป็นว่ามีหลายคนทีเดียวที่แบบ เขาช่วยเหลือด้วยใจจริงๆอ่ะผมรู้สึกนะมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ใช่เรื่องที่ ที่ที่เป็นอำนาจเขาหรือว่าเป็นหน้าที่เขา ทั้งสิ้นอ่ะแต่ว่าเขารู้สึกเขาอยากทำให้อ่ะแล้วผมก็รู้สึกปลาบปลื้มใจอ่ะว่าแบบ จริงๆเขาไม่ต้องทำก็ได้อ่ะอารมณ์แบบนั้นอ่ะ ผมว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะสำหรับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับบริการถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นผลลัพธ์แบบชัดเจนทันทีอย่างผมยกตัวอย่างร้านหนังสือเนี่ย ผลลัพธ์ทันทีผมไม่ได้แบบโหบริการดีผมซื้อทันทีหนังสือจากหนึ่งเล่มเป็นสิบเล่มผมไม่ได้บริการแบบผมคงไม่ได้มีเอฟเฟกต์แบบนั้นแต่เอฟเฟกต์ระยะยาวเนี่ยเกิดขึ้นนี่ผมยังไม่รู้เลยนะว่ายอดขายที่เขาได้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้เขาได้โบนัสเพิ่มขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ บางทีถ้าเขาไม่ได้โบนัสนี่มันมาจากใจเขาจริงๆนะแต่องค์กรไหนที่มีคนแบบนี้อยู่อ่ะ โอ้โหรุ่งแน่รุ่งแน่ หรือหรือ Starbucks เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าพนักงาน Starbucks เนี่ยเขาจะได้รายได้เพิ่มขึ้นจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่าอ่ะ เขาอาจจะได้เงินเดือนเป็นรายรายวันรายชั่วโมงเฉยๆอ่ะแต่ว่า เขาทำได้เขาทำได้แบบนี้ผมไปซื้อ Starbucks มากขึ้นแน่นอน หรือแม้แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่คณะผมที่เขาบริการแล้วก็ช่วยเหลือเป็นอย่างดีอ่ะถึงแม้ว่าเงินเดือนอาจจะไม่ขึ้นนะแต่แต่ถ้ามันมีอะไรก็ตามที่ผมจะสามารถช่วยเขาได้เนี่ย ผมยินดีเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นเป็นการ reflection เรื่องของการให้บริการก็แล้วกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ซึ่งผมคิดว่ามีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจต่างๆหรือหรือแม้กระทั่งทำงานนะครับ โอเคครับวันนี้คงประมาณนี้นะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.